สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ ในช่วงเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินและก็ผลประโยชน์ของคุณ รวมไปถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องระวังนะในเรื่องการงานและก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย เพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นมันอาจจะมีในเรื่องของการที่ใครบางคนเนี่ย อาจจะ เอ่อมีโลกสองใบนะตอนนี้เขากำลังฮิต ก็มีคู่อยู่แล้วแต่ก็ยังแบบว่าแอบไปจุกจิกกับคนในที่ทำงานนะอันนี้ก็อาจจะเป็นเอ่อ เรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของ ความรักคู่ครอง ยกตัวอย่างถ้าคุณบอกว่าอ้าวฉันไม่มีแฟนแล้วเดี๋ยวจะมามีปัญหาอันนี้ได้ยังไงอ่ะโอเคถ้าแฟนของคุณเป็นคนดีไม่มีปัญหาอะไร ก็ อาจจะเป็นไปในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้เพราะในที่ทำงานแห่งนี้เนี่ย บางทีเอาจริงๆนะอาจจะมีการเล่นพรรคเล่นพวกกันนะนั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่ The Hierophant ผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็อาจจะแบบว่าไม่มีความเป็นธรรมนะ ก็จึงมีพลังงานของไพ่เอ่อ สองดาบแล้วก็ไพ่สองถ้วย นะแล้วบวกกับพลังงานของไพ่ หกไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัว อันนี้เนี่ยบ่งบอกให้เราได้รู้เลยว่าเป็นสถานการณ์ที่ มันจะมีการแบ่งแยกมีการเล่นพรรคเล่นพวกหรือว่ามีการวางตัวเอาไว้เรียบร้อยแล้วต่อให้คุณเนี่ย มีคุณสมบัติที่ครบถ้วน แล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณอยากที่จะเอ่อ ขยับฐานะตำแหน่งหน้าที่ของคุณนะ ถ้าเกิดว่าคุณอาจจะเข้ามาในที่ทำงานแห่งนี้อาจจะ เป็นพนักงานใหม่เข้ามาเริ่มต้นใหม่ ในช่วงเวลานี้คุณจะต้อง ศึกษา แล้วก็ดูงานให้ดีนะศึกษาในเรื่องงานในเรื่องเอ่อของผู้คน ที่ตอนนี้ที่คุณร่วมงานอยู่ด้วยเนี่ยเพราะว่าบางที พลังงานของไพ่สองถ้วยเนี่ย เอ่อบางทีมันเป็นสถานการณ์ที่มันมีการเอ่อสวมหน้ากากเข้าหากัน เป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่า คุณจะต้องเอ่อทำดีต่อกันแต่ในเวลาเดียวกันไพ่สองดาบบอกให้เราได้รู้ว่า เป็นสถานการณ์ที่มันไม่น่าไว้ใจคุณอยู่กับท่ามกลางของคนที่ ไม่จริงใจนะเป็นประเภทต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างแล้วก็ ไพ่สองดาบที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว นะ อันนี้เนี่ย แม้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมในที่แห่งนี้ การที่คุณจะไปพูดคุยหรือว่า เอ่อ อะไรอะแสดงความรู้สึกออกความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้เลยนะ ห้ามไปพูดอะไรเด็ดขาด ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะว่าพลังงานของไพ่สองดาบที่เป็นไพ่กลับหัว นอกเหนือจากจะเป็นความหมายของไพ่ที่ดูเหมือนว่า เอ่อ ช่วงเวลานี้ ถ้าเกิดว่าคุณคิด ที่อยากจะจบหรือว่าออกจากในที่ทำงานแห่งนี้นะ เอ่อ ไพ่ก็อยากจะบอกให้คุณน่ะ ชั่งใจให้ดีก่อนกับการตัดสินใจของคุณ เพราะว่า คุณ อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเนี่ย คุณก็อาจจะเริ่มรู้แล้วว่าเพื่อนร่วมงานไม่จริงใจนะ มีการขัดแข้งขัดขา มีการ เอ่อ ฟ้องเจ้านายจับผิดกันนั้นก็คือพลังงานของไพ่หกไม้เท้าด้วย ที่ คนที่เขาอยู่ตรงเนี้ย กับคุณน่ะ ร่วมงานกับคุณ ถ้าไม่ใช่คุณที่เป็นฝ่ายจ้องจับผิดเขาฟ้องเจ้านายอะไรแบบนี้นะ ก็อาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาอาจจะทำแบบนี้กับคุณอยู่นะ ก็ให้คุณรู้ตัวไว้เลยว่า ในที่ทำงานแห่งนี้เนี่ยคุณไม่มีมิตรแท้นะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณ คิดที่จะ เอ่อ เผชิญหน้าหรือว่าพูดจาอะไรแบบที่ว่า คุณเป็นคนตรง ยกตัวอย่างถ้าคุณเป็นคนตรง คุณอยากจะแบบร้องเรียนหรือว่าพูดอะไรที่มัน เอ่อเป็นการเรียกร้องความเป็นธรรม หรือว่าออกความคิดเห็นหรือแสดงอาการอะไรเงี้ย ขอให้คุณเก็บอาการไว้เลยนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่อัศวินถือดาบ เพราะว่าในที่ทำงานแห่งนี้ ความที่คุณเป็นคนตรง ความที่คุณเป็นคนซื่อ แล้วก็เป็นคนแรงนะ มันใช้ไม่ได้ในเหตุการณ์นี้ คุณจะโดนเล่นงานนะ มันไม่เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองเลย คือ ตอนนี้คุณก็ต้องแบบว่าอยู่ให้เป็น อยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องจริงใจกับใครในที่แห่งนี้ หรือว่าไม่จำเป็นต้องพูดความรู้สึกของคุณ เพราะว่าในเหตุการณ์นี้มันก็มีแต่พวกตีสองหน้าทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะพลังงานของไพ่ หกถ้วยเนี่ย มันก็มีการ แบบว่าเล่นพรรคเล่นพวกอย่างที่ผู้จัดบอกอะ บางทีอาจจะต้องแบบว่าเอาอกเอาใจคนที่มีอำนาจ ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าคนคนนี้ไม่มีความยุติธรรม แล้วบางทีนึกจะทำอะไรก็ทำนะ อาจจะแบบว่ากดขี่ข่มเหงหรือว่า เปลี่ยนกฎหรืออาจจะแบบว่า ให้สิทธิพิเศษกับใครบางคนแต่บางทีกับคุณเนี่ยคุณก็อาจจะต้อง เจอสถานการณ์ที่แบบว่าอาจจะต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นบางทีคุณอยากจะออกเร็วเอ้าคุณก็ไม่ได้ออกมีแต่คนเนี้ยได้ออกอะไรประประมาณเนี้ย คืออยู่คุณต้องอยู่ทำงานที่นี่หรือเป็นสถานการณ์ที่บางทีคุณเริ่มรู้แล้วว่า ในที่แห่งนี้เนี่ยมันเริ่มมีอะไรแปลกๆมันมีความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นแต่ว่า ไพ่ก็บอกให้คุณได้รู้ว่าการเงียบ คือสิ่งที่ดีที่สุดนะแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณคิดที่จะออกจากงาน ในช่วงเวลานี้ถ้าคุณยังไม่ได้มีอะไรเข้ามา มันก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ปลอดภัยอย่าใจร้อน นั่นก็เป็นพลังงานของไพ่อัศวินถือดาบด้วย เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของใครบางคนที่อาจจะใจร้อนแล้วก็แบบว่าใช้คำพูดอะไรแบบนี้บางทีเดี๋ยวคุณจะมีปัญหากับเขากลายเป็นว่าคุณจะต้อง ออกงานก่อนโดยที่ตัวคุณเองเนี่ยมันไม่พร้อมอะนะ เพราะว่าไพ่ The Outcome มันมีพลังงานของไพ่ The Death แล้วก็ไพ่ The Lover นะบวกกับไพ่เอ่อ หนึ่งถ้วย อันนี้ก็เป็นตัวแทนของบางทีเนี่ยมันเป็นเหมือนการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะ อาจจะเป็นในด้าน เอ่อที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณพร้อมคุณมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาหรือว่าความรู้ความสามารถของคุณคุณมีทางเลือกมากกว่าคนอื่น มันอาจจะเป็น เอ่อ การจบอะเพื่อเริ่มต้นใหม่ของคุณก็ได้เพราะว่าคุณมีทางเลือกไพ่ The Lover บอกให้เราได้รู้ว่า คุณจะมีทางเลือกเข้ามาแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณก็ต้องมีสติแล้วก็รอบคอบรอจนกว่าที่โอกาสที่ดีๆจะเข้ามาเสนอให้กับคุณนั่นก็คือพลังงานของไพ่ หนึ่งถ้วยด้วยนะแล้วส่วนกรณีบางคนที่ไม่มีทางเลือก เราแบบว่าออปชั่นน้อยความรู้หรือว่า งานที่เรา เอ่อได้ ทำอยู่เนี่ยบางทีเราก็ยังอ่อนประสบการณ์นะนะก็เป็นสถานการณ์ที่คุณต้องทนเรียนรู้อยู่ตรงนี้ไปเรียนรู้งานหาประสบการณ์ไปก่อนเพราะว่าตอนนี้งานมันหาไม่ได้ง่ายฉะนั้นพลังงานของไพ่ แปดเหรียญเนี่ยก็บอกให้คุณเนี่ยทำหน้าที่ของคุณไป แล้วก็พยายามปรับตัว แล้ว เอ่อพยายาม เข้าใจสถานการณ์แล้วก็คนพวกนี้ว่าตอนนี้คุณอยู่ในเอ่อ ท่ามกลางของคนประเภทไหนยังไงนะถ้าเกิดว่าคุณเข้าเมืองตาหลิ่วคุณก็ต้องหลิ่วตาตามและเพราะว่าชั่วโมงนี้เนี่ย พลังงานของไพ่ เอ่อถ้วยทั้งสามใบ นะที่เรียงกันมีไพ่เก้าถ้วยมีไพ่สองถ้วยแล้วก็มีไพ่หกถ้วย ในเหตุการณ์นี้ไพ่หกถ้วยเอ่อไพ่เก้าถ้วยเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า ถ้าคุณ มีความจำเป็นที่คุณยังต้องอยู่ตรงจุดนี้ไม่ว่างานอันนี้เป็นงานประเภทไหนก็แล้วแต่ ถ้าว่ามันมีผลตอบแทนที่คุ้มค่าคุณก็ต้อง เสแสร้งไปตามน้ำกับคนพวกนี้ทำเป็นว่าคุณไม่รู้สึกอะไรคุณเข้าใจคุณรับได้ว่าในเอ่อ business หรือว่าไอ้ธุรกิจตัวนี้เนี่ยธรรมดามันก็ต้องมีการแข่งขันมันก็ต้องมีการชิงดีชิงเด่น แล้วถ้าเกิดว่าคุณเจออาการร้ายๆของใครบางคนที่เขาทำกับคุณ บางทีคุณก็ยังทำเป็นว่าโอ้ยฉัน รับได้ฉันไม่รู้สึกอะไรโอ้ยธรรมดาอะไรเงี้ยไม่ได้โกรธไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะนะมันก็ต้องเป็นแบบว่า ลักษณะนี้เลย ใครแล้วโดยเฉพาะ เอ่อพวกเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าคุณรู้ว่าเขาไม่ยุติธรรมบางทีคุณก็ยังต้องแบบว่า จูบตูดเขาอะต้องยังเอาอกเอาใจเขานอบน้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาโอกาส ซื้อขนมซื้ออะไรที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย ซื้อกาแฟกาแฟบางทีมันต้องเป็นลูกนี้นะเพราะเราอยู่ท่ามกลางของคนประเภทนี้ แล้วเอาจริงๆอะแทบจะ ทุกทุกที่ทำงานทุก ธุรกิจ นะ ที่บางทีเราอยู่กับคนหมู่มากเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเขาเป็นยังไง แล้วในที่ทำงานแห่งเนี้ยมันคุ้มไหมกับการที่คุณจะต้องทนกับความ toxic แล้วกับการที่คุณจะต้องสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองฝืนความรู้สึกตัวคุณเองที่จะต้องอยู่ตรงจุดนี้นะคุณก็ต้องมีสติกับการตัดสินใจ ไพ่เอ่อไพ่ The Death แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยนะอันนี้บอกให้เราได้รู้ว่า เอ่อ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยน mindset ของตัวคุณเอง ปรับเปลี่ยนตัวคุณให้เข้ากับบรรยากาศในที่ทำงาน แล้ว ไหนคุณจะต้องโชว์ความที่คุณมีความสามารถ ให้เขาได้เห็นแล้วก็เพื่อนร่วมงานการที่คุณเข้าใจระบบงานที่นี่อันนี้ก็สำคัญนะ ไพ่ The Death ก็เป็นสถานการณ์นั้นเลยถ้าเกิดว่า คุณไม่ปรับเปลี่ยนนะมันก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องจบออกจากตรงนี้แล้วถ้าคุณยังไม่พร้อม คุณก็อย่าเสี่ยงนะก็ทำเป็นแบบว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอดไป ทำอะไรก็ได้เพื่อกู้สถานการณ์เพราะเราอยู่ท่ามกลางของคนประเภทนี้เราก็ต้องทำประเภทนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครจริงใจคุณก็ค่อยแบบว่าเออจริงใจกับเขาเข้าใจแหละว่าบางทีมันฝืนความรู้สึกของคุณ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เบื้องบนฝากคุณไว้ในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเหตุการณ์นี้คุณก็ต้อง เอ่อตรวจสอบความคิด เอ่อเจตนาของตัวคุณเอง หรือไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นความคิดการกระทำของ คนรอบข้าง อย่างเช่นเอ่อคนรักคู่ครองของคุณนะ ที่ตอนนี้เนี่ย มันเริ่มมีอะไรที่เปลี่ยนไปหรือเปล่านะ อันนี้ผู้จัดไม่ได้พูดอยากให้คุณน่ะไป ทะเลาะกันหรืออะไรอย่างนี้ เพราะว่า พลังงานของไพ่โดยรวมที่ผู้จัดเห็นเนี่ย มันก็เป็นสถานการณ์ที่ไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วเอาจริงๆเนี่ยคุณก็จับตาดูเขาอยู่นะ คุณให้โอกาสเขา เพราะคนคนนี้จุดอ่อนเขาเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ความเจ้าชู้ไปอยู่ตรงไหนก็แบบว่าชอบไปมี โลกสองใบ แล้วก็ชอบทำตัวสวีทนะ เอาอกเอาใจคนนู้นคนนี้ มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ เอ่อทำให้ มันมี ในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์นะ ในที่ทำงานหรืออะไรพวกเนี้ย บางที มันอาจจะมีในเรื่องการ ออกนอกลู่นอกทางจากคู่ครองของตนนะ อันนี้ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาที่ทำแบบนี้ต่อกัน เพราะว่าอะไรในช่วงเวลานี้ เอ่อพลังงานของไพ่สองดาบที่เป็นไพ่กลับหัว บอกให้เราได้รู้ว่าการที่ใครบางคนนะ ที่เป็นฝ่ายนอกใจเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขามีคู่ครองอยู่แล้ว บางทีเขาก็อาจจะอยู่ตรงนี้แค่เหมือนกับว่า ทำหน้าที่ของเขา แล้วก็เอ่อ การที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่ใจของเขาเนี่ยไปอยู่ที่อื่นเรียบร้อยแล้วนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ หนึ่งถ้วย แล้วก็ไพ่สองถ้วยนะ อันนี้ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ทีนี้ เอ่อพลังงานของไพ่เก้าถ้วยเนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่าบางคน ก็ปกปิดความคิดแล้วก็ เจตนาธาตุแท้ของตัวเองนะ กับคู่ครองในเรื่องของความเจ้าชู้ หรือไม่เช่นนั้นเขาก็ อาจจะปกปิดธาตุแท้ของตัวเขาเอง ที่เขาอาจจะมีคู่ครองอยู่แล้ว แต่แอบไปคบคนนู้นคนนี้ นั่นก็คือตัวแทนของไพ่ เก้าถ้วยด้วย แล้วก็พลังงานของไพ่ หกถ้วยเนี่ยก็คุณก็จะต้องระวัง ผู้จัดก็ไม่รู้นะว่า คุณเป็นฝ่ายที่ใครบางคนเนี่ยเข้ามาจีบคุณคุณถูกจีบ หรือว่าคุณเนี่ยเป็นฝ่ายแบบ ไปจีบเขานะเพราะว่าไพ่หกเหรียญเอาขอโทษไพ่หกถ้วยเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ย มีความเป็นมืออาชีพนะแล้วก็ชอบเข้าไปจีบคนนู้นคนนี้ไปให้ความรักความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย บางทีเขาเบื่อ เอ่อความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้คือคุณอาจจะอยู่กันมานานแล้วตอนนี้มันก็เป็น เอ่อเรื่องของ ความเคยชินการที่อยู่ร่วมกันกับใครบางคนเหมือนกับว่าคุณทำหน้าที่ของคุณไปแต่ว่าก็อย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะบางทีอ่ะคุณก็มีโลกสองใบของคุณแล้วก็เบื้องหน้าเบื้องหลังคุณก็ปิดไม่ให้ใครรู้ว่าคุณเนี่ยมีคู่อยู่แล้วแต่ทีนี้ผู้จัดก็อยากจะเตือนไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่าคุณเคยมีปัญหาแบบนี้กับคู่ครองมาก่อน แล้วถ้าคุณได้รับโอกาสนะ แล้วคุณก็เคยขอโอกาสเขาว่าคุณจะ ปรับปรุงแก้ไขนะคุณจะซื่อสัตย์ในหน้าที่ก็คือจะไม่ทำให้ คู่ครองของตัวเองเสียใจนะเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ The Hierophant ซึ่ง ในเหตุการณ์เนี้ย การที่คุณ หรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีปัญหากันในเรื่องการนอกใจเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะแบบว่า เรียกร้องขอความเป็นธรรมหรือว่าเคยคิดเคยพูดกันนะถึง เอ่อขั้นที่ว่าอาจจะมีการจบแล้วก็คิดที่จะแยกทางกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นประเภทเจ้าชู้ชอบเล่นไปเรื่อยแล้วคุณก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะเอ่อเลิกกับคู่ครองจริงๆแต่มันเป็นนิสัยของคุณอะไรแบบนี้นะ หรือเที่ยวหรือเที่ยวนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นความต้องการของคุณจริงๆก็ได้ที่อยากจะออกจากความสัมพันธ์ อันนี้ผู้จัดก็ไม่แน่ใจ แต่ทีนี้พลังงานของไพ่อ่ะเอ่อไพ่หกไม้เท้า แล้วก็ไพ่เอ่ออัศวินถือดาบ นะที่เป็นไพ่กลับหัว ในเหตุการณ์นี้คู่ครองของคุณ เขาอาจจะรู้พฤติกรรมของคุณก็ได้เขาอาจจะเริ่มมองเห็น เอ่อสัญญาณเตือนบางอย่างความผิดปกติอะไรบางอย่างของคุณเนี่ย ที่ตอนนี้เขาเริ่มจับตาดูคุณอยู่แต่เขาเลือกที่จะไม่พูด เที่ยวนี้เขาจะไม่ออกอาการให้คุณเห็นเพราะอะไร ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วเขาทนตรงนี้มานานแล้วแล้วเขาเบื่อเขาเบื่อกับการที่ว่าเอ่อคุณเอาเวลาไป ใช้กับไอ้เรื่องที่แบบว่า ความเจ้าชู้ความนอกใจแต่แทนที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์อันเนี้ยมันมั่นคงหรือแทนที่จะเอาเวลามาทำมาหากินทำอะไรให้แบบว่า ครอบครัวเนี่ยเอ่อ มีเงินทองเข้ามาหรือว่าความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยดีขึ้นนะกรณีว่า บางทีคุณเอาเวลาไปใช้กับเรื่องไร้สาระอันนี้ผู้จัดไม่ได้ไม่ได้ต่อว่าคุณนะเรื่องของคุณแต่ทีนี้ หน้าไพ่มันเป็นแบบนี้ผู้จัดก็ต้องพูดให้คุณเข้าใจ อธิบายให้คุณเข้าใจว่า อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะคิดกับคุณแบบนี้ แล้วจะบอกให้ฟังว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วเขาเลี้ยงตัวเองได้ โอกาสที่บางทีเที่ยวนี้เนี่ยเขาอาจจะตัดใจไปจากคุณแล้วก็เดินออกจากคุณก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วย ที่เหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนความคิดพฤติกรรมของคุณไม่ได้เขาก็ต้องยอมตัดใจหรือเขาก็อาจจะต้อง เป็นฝ่ายที่แบบว่า ยอมรับทำใจ เนี่ยมันมีมันมีสองกรณีเลยเพราะว่าคุณมีสองทางเลือกคุณเห็นไหมเออไพ่ The Lover เนี่ย มันเป็นสองทางเลือกที่บางคน ถ้าเกิดว่าเขามีทางออกมีทางไปเขาเลี้ยงตัวเองได้เขาเลือกที่จะไปจากคุณ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีทางออกไม่มีทางไป แล้วเขายังติดอยู่ในภาระสัญญาหน้าที่อะไรบางอย่างความสุขของคนส่วนรวม เขาก็จะต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็เสียสละอยู่ทั้งทั้งที่แบบว่า หมดรักหมดศรัทธาในคู่ครองของเขานะก็คือเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ของเขาไปแล้วจะดูซิว่า คู่ของเขาเนี่ยจะเจ้าชู้ไปถึงขนาดไหนนะแล้วบทสรุปเนี่ยจะเป็นยังไง จะแค่แบบว่า เออไปหลอกกินไข่แดงคนอื่นคบเขาเล่นๆพอได้แล้วก็ทิ้งเขา แล้วก็กลับมาทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้หรือเปล่านะ คือตอนนี้ คู่ของคุณ เขาอาจจะรู้พฤติกรรมของคุณแต่ว่าเขายังจะไม่พูดยังจะแบบว่า เอ่อซ่อนความรู้สึกหรือว่าอาจจะทำ เอ่อ ตีสองหน้ากับคุณอะทำเป็นว่าเขาไม่ เขาไม่รู้เรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าคุณอย่าชะล่าใจนะเพราะว่า มันมีพลังงานของไพ่หกไม้เท้าที่บางทีเขารู้แล้วแล้วก็ไพ่เจ็ดเอ่อ ไพ่อัศวินถือดาบที่เป็นไพ่กลับหัวเขารู้แล้วแต่เที่ยวนี้เขาจะเงียบปกติเขาจะแบบว่า อาละวาดเลยเขาจะเป็นคนแบบว่าพูดตรงๆเลยเอาจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เที่ยวนี้เขาไม่ละ เดี๋ยวเขาเตรียมหาทางออกหาทางหนีทีไล่เอาไว้ด้วย แล้วในเวลาเดียวกันบางทีเขาก็รอว่าโอเคเขาจะหุบปากเงียบเที่ยวนี้ แล้วฉันน่ะจะเปิดโอกาสให้ตุให้ตัวเองเหมือนกันถ้าในเมื่อการที่เขาอยู่ตรงนี้คุณไม่เห็นคุณค่ากันเอาเวลาไปใช้กับเรื่องไร้สาระเขาซื่อสัตย์กับคุณคุณไม่ซื่อสัตย์กับเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกได้อะว่าการที่เขาอยู่ตรงเนี้ยมันเสียเวลาความสัมพันธ์มันก็อาจจะไม่มีการเติบโตมันไม่มีความก้าวหน้าแล้วแถม เขาเชื่อใจ เอ่อคุณไม่ได้ อันนี้ผู้จัดก็ไม่รู้เป็นฝ่ายไหนนะ ผู้จัดก็ต้องพูดว่าคุณไปก่อน เพราะว่าในเหตุการณ์เนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วว่าเขาเริ่มที่จะไม่ไว้ใจหมดความเชื่อถือศรัทธา ฉะนั้นเรื่องอื่นเนี่ยจะไปคาดหวังอะไรได้ ให้คาดหวังว่าคนคนที่แบบว่านอกใจเขาเนี่ยมาเป็นผู้นำหรือว่ามาเลี้ยงดูครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันไม่ใช่แล้ว ถ้าเกิดว่าเวลาของคุณหมดไปกับเรื่องพวกนี้ เงินทองคุณก็ต้องไปควักจ่าย ด้วยการที่ว่าเอ่ออยากจะเอาอกเอาใจคนอื่น อะไรแบบเนี้ย อยากจะไปสร้างความประทับใจให้กับเขา ฉะนั้นมันจะไม่เหลือมาถึง คู่ครองของตนที่ถูกนอกใจ ฉะนั้นดีไม่ดีอ่ะเขาอาจจะรอว่าถ้ามีโอกาสใหม่เข้ามา มีใครเข้ามา ดีไม่ดีเขาเป็นฝ่ายทิ้งคุณก่อน นะ อันนี้คุณต้องระวังเลย เพราะมันมีการหักเหลี่ยมเฉือนคมกัน <laughs> เพราะว่าเนี่ยจากหน้าไพ่อะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามันมีสถานการณ์ที่ อย่างที่ผู้จัดได้อธิบายให้คุณได้เข้าใจอะนะ ว่ามันมีคนที่แบบคิดไม่ซื่อนอกใจอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย แล้วบางทีอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ทน ในระหว่างนั้นนะเขาคิดว่าเขาไม่มีทางออกไม่มีทางไป หรือเขายังตั้งตัวไม่ติด นะ หรือว่าเขายังไม่พร้อมก็ได้ ยังทำใจไม่ได้ แต่ตอนเนี้ย คนคนนี้อาจจะเข้มแข็งแล้วก็ได้ นะ คุณสวมหน้ากากใส่เขา เขาก็สวมหน้ากากใส่คุณ รอไปก่อน รอจนกว่า ถ้าเกิดว่าเขามีใครใหม่เข้ามา มีทางเลือกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โอกาสที่จะมีเข้ามา คุณเตรียมตัวได้เลยนะ เพราะว่าไพ่ The Death แล้วก็ไพ่ The Lover เนี่ย มันเป็นไพ่บทสรุปเป็นไพ่ The Outcome ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น เพราะอะไรถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนตายซาก คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนมันเป็นแค่หน้าที่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ หมดรักหมดศรัทธากันแล้วนะ อันนี้เนี่ย ก็ไม่แปลกใจหรอกถ้าวันหนึ่งเขามีโอกาส ที่ดีๆเข้ามา เขาก็เลือกที่จะไปจากคุณ แต่ช่วงเวลาเนี้ยที่ผู้จัดเห็นน่ะ บางทีถ้ามันยังไม่ถึงเวลา เขาก็ไม่ใช่คนจนตอก เขาอาจจะแค่รอเวลาที่เหมาะสม เขามีสติ แล้วเที่ยวเนี้ยเขามาแบบว่าเงียบๆเดี๋ยวเขาไม่พูด เขาไม่โวยวาย อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องระวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณยังคิดว่าคนคนนี้เนี่ย เขา จริงใจสำหรับคุณ เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ในหน้าที่การงาน ไม่เจ้าชู้ไม่วอกแวก แล้วถ้าเกิดว่า คุณอยากจะรักษาความสัมพันธ์อันนี้ไว้ คุณจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวคุณเองเลย ก่อนที่เขาจะเป็นฝ่ายทิ้งคุณนะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ